อ้าวคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะลงใต้ไปทะเลแล้วนะที่จังหวัดสตูลเพราะฉะนั้นต่อเนื่องกันเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดตรังที่นั่นเขาก็จัดกิจกรรมต่อเนื่องมาจากปีที่แล้ว
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
อา
ในเรื่องของการจับหอย
ฮะ
ไปแข่งกันพิชิตหอยมือเปล่าเลยทีเดียว
จับหอยมือเปล่าเนี่ยนะ
อุ๊ย
ใช่แล้วครับ
มันจะบาดมือไหมอะ
ก็ต้องจับดีๆ
อ๋อ
นี่ดูเขามีวิธีการอยู่นะครับที่บริเวณ ท่าเรือบ้านแหลมหมู่3ตำบลวังวนอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับเขาเริ่มจัดงานนี่เลยเปิดประตูสู่การท่องเที่ยวตำบลวังวนครั้งที่1ประจำปี 2561 ก็คือปีนี้นี่แหละ
ค่ะ
บรรยากาศก็นี่แหละครับชาวบ้านเขาก็มาร่วมกิจกรรมกันมากมายเป็นกิจกรรมที่ทุกคนนั้นรอคอยก็คือการแข่งขันเก็บหอยปะ
เก็บหอยปะล่ะ
เก็บ
เก็บหอยปะ
จะไปรู้เหรอถ้าคนเก็บก็เก็บไง
ก็เขาเรียกกิจกรรมเก็บหอยปะ
หอยปะอะไรล่ะเก็บอะไรล่ะหอยปะ
หอยปะ
คือยังไงคือเขาชวนหรือว่าเป็นชื่อหอยหรือยังไง
อธิบาย
ชื่อหอยปะ
อ๋อ
หรือที่เรียกกันที่รู้จักกันดีก็คือหอยตลับ
โอ้แค่นั้นแหละ
จับด้วยมือเปล่านี่แหละคุณผู้ชมครับ
แล้วตกลงเก็บหอยปะ
ก็เก็บหอยปะไง
<laughs>
พอแล้ว
เอากติกาไม่ยากคุณผู้ชมครับใช้เวลา15นาทีในการหาหอยนะครับใครสามารถเก็บหอยด้วยมือเปล่าได้น้ำหนักมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะไปเลยก็มีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมมากมายนี่เขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวจากสุรินทร์
ค่ะ
ลูกอีสานขอท้าทายคนใต้
โอ
เก็บห้อยป่าเลย
ลงไปเก็บหอยป่ะ
คนสุรินทร์จะขอเก็บหอยทางใต้แล้วนะ
ขอดูกันหน่อยซิว่าเป็นยังไง
โหถุงเบ้อเร่ออยู่นะ
นะ
ไหวไหมไหวไหม่
นี ฝีไม้ลายมือแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาเอาไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ โอ้นี่เป็นไงการขุดคุยหาแต่ละคนนี่ก็ใช้มือนะ
เชี่ยวชาญนะ ค่ะ
บางคนแหมแอบขี้โกงใช้มือถือ
ฮะ
ยังไงอะ
ก็เลยไม่ได้หอยปะใช้มือถือมาเนี่ยได้หอยลายแทน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
ลายมันอยู่ในมือถือ
แลกไลน์มา
สแกน QR code อยู่ด้วยไงตรงรูเนี่ย
จ้า แล้วแต่
ใช้ลายไปหาหอยลายบอก
อ๋อ
ลายอยู่ไหนลายอยู่ไหนออกมาซะ
เออเล่นหอยลายมา
เอา
ก็เลยได้หอยลายแทนหอยปะ
และนี่
ไร้สาระพอแล้วเรามาดูที่เป็นสาระกัน
อุ๊ยเยอะเลยเยอะเลย
อุ้ยนี่ไงหน้าตาของหอยตลับ
บ้างดีกว่า เป็นยังไงล่ะครับได้กันมาหลายกิโลกันเลยนะครับก็จะมาชั่งกิโลใครที่จับมาได้แล้วก็น้ำหนักเยอะที่สุดก็เป็นผู้
ค่ะ
แล้วยังไง
ชนะไป
ก็ได้หอยกลับบ้านด้วยไหม
ได้หอยกลับบ้านไปด้วยนี่แบบนี้นะครับแต่ว่ากิจกรรมแบบนี้คุณผู้ชมดูแล้วสนใจอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปลองเก็บหอยด้วยมือเปล่าแบบนี้เรามีหมายเลขโทรศัพท์ให้คุณผู้ชมติดต่อไปนะครับ
โอ้
ค่ะ
075-211-058 นะครับโทรไปก็คือเบอร์ของททท.จังหวัดตรังโทรไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับก่อนที่จะเดินทางนี่เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลความรู้กันก่อนว่าในพื้นที่ที่เราจะไปนั้นเป็นอย่างไร
อืม
เก็บหอยปะแล้วตกลงได้หอยปะ
ค่ะ
<laughs> ได้หอยปะเต็มถุงเลยปะ
อ๋อ <laughs>
บางคนก็ได้เยอะบางคนก็ได้น้อย
ก็ว่ากันไป
ใช่แล้วแต่ไงแล้วแต่ความเชี่ยวชาญของแต่ละคน
แต่จริงๆไอ้กิจกรรมแบบนี้ที่เนี่ยนะครับเขาจัดกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ใช่
อา
เด็กๆก็โอ้โหลงไปเก็บหอยกันเพลิดเพลินสนุกสนานเลยทีเดียวคือแหล่งพื้นที่ตรงนี้ธรรมชาติก็ยังสมบูรณ์อยู่
ค่ะ ก็เก็บเป็นช่วงฤดูกาลเนี่ยพ้นช่วงนี้ไปก็พักก่อนให้หอยมันได้มีการแพร่พันธุ์อะไรของมันกันไปหน่อย
ครับ